มัน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาถึงสารคามนะครับ
อืมตับหวานคนละตอนเอาไว้แม่
อืม มาถึงอ่ะมามาเยี่ยมย่านางมาเยี่ยม
หวานคนละตอน
มาหาย่านาง
เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อพามาหาย่านาง พ่อโบนัสโบนัสไม่ได้มาโบนัสติดเรียน
เกี่ยวอะเกี่ยวอะ
จัดหน่อยจัดหน่อยวันนี้มี
มีแม่น่ะเออลูกชิ้นกินไหม ไม่กินเนี่ย
ซอยจุซอยจุซอยจุ
อยากก็ไปกินตัว
มันแม่แม่อันของหวานแม่เขาชอบมันไหมเอาไปกิน
เพี้ย อืมแก้วเพี้ยอืม
ของหวานกับตักไปกันกินตัว เอาแบนมาให้แม่ครับใบแม่ครับพ่อแบนน่ะ
เอา ตับตับตับ
เห็นไอ้ายกับกับเสียเอิญใช่ไอ้ายกับบ่เอิญไปเอาไปใส่ไปในตู้
อืม
โอ้ยไปค่ะเดี๋ยวเป็นลืมกันนะจุ๋ยก็เป็นไปบ่ได้แล้วว่ามึงลืมกัน
เด็ดเด็ด ครับครับ
อืม
สุดแล้ว มา
เผ็ดปะ
วันนี้ สำหรับคลิปนี้เราจะ
ไอ้เป็ดเด้อ
พาเพื่อนๆไป ทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับมาวันนี้ จะมีไปใส่เบ็ดปลาไหล นะไปไปเที่ยงก่อนครับ ไปปัก ไป
เออเอออยู่ไสบุรี
ปัก ใส่ใส่เบ็ดเอียนใส่เบ็ดเอียนใส่เบ็ดเอียน
ไอ้ ใส่สิ่งข่อย
แล้วก็ อ่า
ถุงใส่สิ่งข่อยอยู่ไส
เย็นนี้เราจะไปปักเบ็ดปลาไหลกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดู
อย่าว่าปิวลงเด้อ
บ่เอาคนละลงเฮียน
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ ต่อด้วย
มันอยู่ข้างฟังอ่ะ
ไปใส่กุ้งนะไปใส่กุ้งเพื่อมาทำกุ้งเต้นกินนะ
ใส่ใส่สิ่งเอาขมบ่
จะได้เห็น จะจะได้เห็นกิจกรรมหลายๆอย่างครับวันนี้สนุกแน่นอนครับคลิปนี้นะ
ผมขายบ่เรียงเนี่ย ผมประเทศอ่ะ
ติดตามนะครับติดตาม